ส่งคุณชัยรัตน์กันนะครับ ตีขอบคุณคุณชัยรัตน์นะครับนี่คือเหรียญ2บาทจำนวน20เหรียญนะครับเพื่อนๆเหรียญ2บาทจำนวน20เหรียญครับ ติดต่อตีผ่าน ID Line ได้นะครับ ID Line @SaveCoin นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะครับ เหรียญวาระนะครับเหรียญ2บาทไส้ทองแดงซะส่วนใหญ่เลยนะครับเหรียญ2บาทไส้ทองแดงนะครับไปแล้วครับพร้อมเดินทางแล้วนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับเราต้องหาง่ายๆเจอแล้วสกอตเทปพันไว้ก่อนนะครับ1ชั้นนะครับ สำเร็จครับ แล้วก็ใส่สินค้าเข้าไปนะครับใส่สินค้าเข้าไปนะครับ พอเป็นเหรียญเราก็ไม่ต้องระวังมากนะครับแต่ถ้าเป็นแบงค์ต้องระวังนะครับโอเคครับ เป็นแบงค์คือเวลาเปิ้ลกรีดบางทีอาจจะไปโดนเนื้อแบงค์ได้นะครับต้อง แพ็คด้วยความระมัดระวังครับ โอเคเท่านี้เราก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็แปะของที่อยู่ของคุณชัยรัตน์ลงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปหาสกอตเทปครับสกอตเทป แป๊บนึงนะครับสักครู่นะครับเพื่อน สกอตเทป เพิ่งใช้นะครับ <laughs> เพิ่งใช้นะครับหาไม่เจออีกแล้วเปิดม้วนใหม่ก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเปิดม้วนใหม่ก่อนเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ โอเค เพิ่งใช้อยู่เมื่อสักครู่นี้เองนะครับเดี๋ยวลองเดินหาดูอีกรอบนึง เช็คดูสิครับ โอเคครับพร้อมครับพร้อม ใส่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ จะไม่พร้อมก็สกอตเทปนี่นะครับบางไปไหน <laughs> เพื่อนๆนะครับสามารถ เพิ่ม LINE ID นะครับ แล้วก็ สอบถามสินค้านะครับพูดคุยนะครับ โอเคครับตีรับซื้อและขายนะครับ ขอบคุณคุณชัย รัตน์มากๆครับจากสมุทรสาครครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ